สวัสดีอาร์ม Pirawit ครับ นี่คือ Weekly Update ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันยี่สิบ และผมจะสรุปข่าวของวงการเกมในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาให้ฟังกัน ดูเหมือนเราจะได้เล่น Crash Bandicoot ภาคใหม่ที่ไม่ใช่รีเมคกันแล้วครับ มีคนไปเจอภาพหน้าปกแล้วก็ข้อมูลบางส่วนของ Crash Bandicoot สี่ It's About Time บนเว็บไซต์ของคณะกรรมการจัดเรทเกมของไต้หวัน ซึ่งมันก็ค่อนข้างจะแน่นอนแล้วล่ะครับว่าเป็นของจริง ข้อมูลเบื้องต้นที่เรารู้ในตอนนี้ก็คือเนื้อเรื่องมันจะเกี่ยวกับการข้ามมิติเวลาเหมือนกับที่ชื่อภาคเล่นคำเอาไว้ เกมถูกพัฒนาโดย Toys for Bob ที่เป็นคน remake Spyro Reignited Trilogy แล้วก็จะลง PlayStation สี่ กับ Xbox One โดยที่เกมจะสามารถเล่นบน PlayStation ห้า แล้วก็ Xbox Series X ได้ด้วย ซึ่งดูทรงแล้วเราก็คงจะได้เห็น Activision ปล่อย trailer เปิดตัวมาเร็วนี้แน่นอนครับ อาจจะดีอย่างเสียอย่างนะครับสำหรับข่าวนี้ Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด เลื่อนวางจำหน่ายจาก สิบเจ็ด กันยายนไปเป็น สิบเก้า พฤศจิกายนนี้แทน โดยที่ CD Projekt Red บอกว่าต้องการเวลาเพิ่มเพื่อให้เกมออกมาสมบูรณ์ที่สุด ซึ่งก็เป็นเหตุผลที่ดีนะครับสำหรับเกมเมอร์ คือมันค่อนข้างการันตีว่าเราจะได้เล่นเกมที่มีคุณภาพสมบูรณ์ แต่ว่ามันก็อาจจะส่งผลเสียกับด้านการตลาดอยู่บ้างเหมือนกัน แต่ท้ายที่สุดแล้วการวางขายเกมที่มันเสร็จสมบูรณ์จริงๆเนี่ย ยังไงมันก็จะเป็นผลดีกับทุกฝ่ายมากกว่า แล้วที่สำคัญอีกอย่างก็คือ นอกจาก Smart Delivery บน Xbox Series X แล้ว ทางทีมงานก็ยืนยันด้วยครับว่าเกมจะเล่นบน PlayStation ห้า ได้ แล้วก็จะใช้ประโยชน์จากประสิทธิภาพของเครื่องด้วยแน่นอน ซึ่งมันก็ตรงตามข้อกำหนดของ Sony นะครับที่บอกว่าเกมที่จะลง PlayStation สี่ ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปเนี่ย ทีมพัฒนาเกมจะต้องทำให้มันสามารถเล่นบน PlayStation ห้า ได้ด้วย ส่วนเกมอื่นๆที่ออกมาก่อนหน้านี้มีรายงานว่า Sony จะให้แต่ละบริษัทเนี่ยเป็นคนตัดสินใจเอาเองว่าจะให้เราอัปเกรดฟรีข้ามยุคกันหรือเปล่า ซึ่งมันก็จะคล้ายกับ Smart Delivery ของ Microsoft นะครับ แต่ว่าแค่ Sony ไม่ได้ออกมาพูดถึงมันหรือตั้งชื่ออะไรให้เป็นทางการ อัปเดตนิดนึงครับเกี่ยวกับ Horizon Forbidden West ที่เพิ่งเปิดตัวไปในไลฟ์ของ PlayStation ห้า เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว Guerrilla Games ออกมาบอกว่าตัวเกมเนี่ยจะออกวางจำหน่ายภายในปีหน้า แล้วก็ด้วย เอส เอส ดี ของ PlayStation ห้า ที่ถูกออกแบบมาเพื่อเล่นเกมโดยเฉพาะเนี่ยจะทำให้เกมไม่มีหน้า loading เลย จะ Restart Checkpoint หรือว่า Fast Travel ก็เล่นต่อได้แบบทันทีไม่ต้องรอ ซึ่งฟีเจอร์ เอส เอส ดี ของ PlayStation ห้า เนี่ยผมว่ามันค่อนข้างน่าสนใจมากๆนะครับว่าค่ายเกมภายนอกที่ทำเกมลง Multi Platform เนี่ยจะยอมใช้ประโยชน์จากมันมากแค่ไหน เพราะประสิทธิภาพของมันเนี่ยถือว่าเป็นนวัตกรรมที่จะส่งผลกระทบต่อการออกแบบเกมโดยตรงเลย ซึ่งเราคงจะได้เห็นชัดๆกันตอนเทียบ Marvel Spider-Man ภาคหลักบน PlayStation สี่ กับภาค Miles Morales ที่เป็นภาคเสริมแบบ Stand-alone บน PlayStation ห้า นะครับ ซึ่งอาจไม่เชิงใช้เป็นความแตกต่างมาตรฐานสำหรับเกม Multi Platform ได้แต่ว่า อย่างน้อยเราน่าจะได้เห็นด้วยตาว่ามันทำให้เกมที่ประยุกต์การใช้งานให้เข้ากับ PlayStation ห้า ได้เนี่ย จะมีประโยชน์มากขึ้นแค่ไหน จากที่ตอนนี้เราเห็นแค่ Sony กับหลายๆบริษัทผู้พัฒนาเกมพูดถึงมันแค่ในทางทฤษฎีเฉยๆ EA Play ครับ งานโชว์ประจำปีในช่วง อี ทรี ของ อี เอ ที่ปีนี้ พูดถึง Star Wars Squadrons ก่อนละกันครับ เพราะว่ามันดูจะเป็นสิ่งที่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีของ Live ในปีนี้ อาจมีภาพหลุดมาตั้งแต่สัปดาห์ก่อน แต่ว่าตอนนี้เราก็ได้รู้แล้วนะครับว่ามันเป็นเกมยานยิง multiplayer สองฝั่ง ฝั่งละ ห้า คน ไม่มี Microtransaction อยากได้อะไรก็ต้องเล่นเอาเอง ไม่มีให้ใช้เงินจริงซื้อ แล้วก็จะเล่นได้แค่มุมมอง First Person เท่านั้น รองรับ วี อาร์ แล้วก็จะมีโหมดเนื้อเรื่องด้วย ออก สอง ตุลาคมนี้บน PlayStation สี่ Xbox One Steam Origin นอกจากนี้ในไลฟ์ก็ไม่ค่อยมีอะไรให้น่าตื่นตาสักเท่าไหร่นะครับ มีเกมใหม่ของ Hazelight Studios ชื่อ It Takes Two ซึ่งมันก็ดูจะยังคงจุดเด่นของตัวเองด้วยคอนเซปต์ gameplay แบบ Co-op เหมือนเดิมนะครับ ที่หลายคนน่าจะรู้จักกันมาตั้งแต่ตอน Brothers A Tale of Two Sons แล้วก็ A Way Out นะครับ มีประกาศว่าจะทำสเก็ตภาคใหม่ แต่ยังอยู่ในช่วงเตรียมการสร้างกันแค่นั้น ยังไม่มีภาพเกม ไม่มีชื่อ ดูแล้วผมว่า อี เอ คงจะเพิ่งจะอนุมัติการสร้างกันตอนที่เห็นกระแสคนเรียกร้องหลังจากตอน Activision เปิดตัว Tony Hawk's Pro Skater ภาค Remake ไปเมื่อเดือนที่แล้วแน่ๆ ทีแรกผมก็คิดว่า อี เอ น่าจะเปิดตัว Dragon Age ภาคใหม่แบบเป็นเรื่องเป็นราวได้แล้วนะครับ แต่ปรากฏว่ามีแค่คลิปโชว์ผลงานจากสตูดิโอของตัวเองสั้นๆ ที่ดูเหมือนจะเป็น Dragon Age แค่นั้น รวมถึงมีเกมที่น่าจะเป็น Need for Speed ภาคใหม่ด้วย มาที่ Nintendo กันบ้าง Pokemon Snap ภาคใหม่ครับ มีใครทันภาคแรกบน Nintendo หกสิบสี่ กันไหม ภาคใหม่นี่จะใช้ชื่อว่า New Pokémon Snap ครับ ลง Nintendo Switch gameplay คร่าวๆก็คือเราจะได้เดินทางสำรวจเกาะไปถ่ายภาพโปเกมอนมาสะสมบน Photodex ซึ่งก็คือ Pokédex ในแบบของเกมนี้แหละครับ แต่อาจจะต้องรอกันนานหน่อยเพราะว่าเกมยังไม่มีกำหนดวางจำหน่ายในตอนนี้ และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวที่น่าสนใจของวงการเกมในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ